สนใจค่ะ ยินดีครับ เอารายได้เสริมปังๆ ไปทำได้เลยครับผม สามารถก๊อปปี้รูปไปใช้ได้เลยใช่ไหม ใช่ครับ สนใจค่ะ อยู่ดอนเมืองอีกแล้ว ให้น้องสาวไป สนใจเป็นพาร์ทไทม์ ยินดีครับ เอาไปทำเลย ตั้งแต่เช้ามีคนมาสมัครงานกี่คนแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 13 คนแล้ว ตั้งแต่ 8 โมงกว่าเป็นต้นไป จนถึง 10 โมงกว่าๆ